พร้อมยังพี่
พร้อมครับพร้อม
โอเค
ไป
เดี๋ยวออกมาตัวหลังเดี๋ยวเอา chopper ไปแล้วกัน
chopper นะ
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวพี่เปิดประตูหลังเล็กแค่ไหน
แป๊บแป๊บกด F ไปแล้วนะนะ ประตูหลัง
เจอสัตว์บ้างไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฉียด
ไม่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 ค่อยเจอไม่ไม่เจอเลยเมื่อวานนี้หิวมาวิ่งล่าอยู่ไม่เจอวิ่งมาถึงเนี่ยข้ามเนินนี้ไปเลยเนี่ย ด้วยฝนตกเฉย ยังติดเชื้ออยู่เลยต้องไปหายาปฏิชีวนะกินนะเนี่ย
ใช่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องพยาบาล
ได้
เอ้ยวันพฤหัสอะไรวะเนี่ยหมุนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจยังไม่ได้ดู จะดูในดิสเนี่ยแบบ
ครับผม
ขับรถไปเลย เอ่อ Discord
เชี่ย ชนเฉย
Discord มันอยู่ไหนวะโพสต์ประกาศ Tuesday Friday Black Market คืออะไรวะ
อ๋อโอเคขายขายของ
วันเลส วัน Black Market
ใช่ครับ
วันศุกร์เข้าวันนี้
วันนี้วันพฤหัส
วันขายของเหรอ
พฤหัสนะพี่วันนี้ใช่ไหมหรือว่าวัน
ศุกร์แล้ว
อ๋อเหรอ โอเค
วันศุกร์แล้วครับวันศุกร์แล้ว
ป่ะพี่ตามตามมาเลย
ถึงแล้วเหรอ
เอ้า พี่ผมหลุดแป๊บนึงนะปิงสูงเกินไป เอ้ยเห็นจุเต็มเต็ม อ้าวผมหลุด อ๋อเน็ตผมเน่าแป๊บนึงนะ
เออจานต้อมอยู่ไหนครับ
ตอนนี้ผมหลุด กำลังเข้ากำลังเข้า
โอเค พอรถให้อยู่ ดีน้องไม่มาโอ้ย
โอเคมาแล้วพี่
หาไว้ไม่ได้ก็ไม่ได้เปิดแหละสงกรานต์นะ ไม่ถือปืนเลยเหรอ
ถือไว้ก่อนพี่ถ้าซอมบี้มาให้สลับมีด รถเราทางเหนือ เจอคนยิงให้หมดได้พี่
ลูกเต็มแม็ก ได้ครับผม ตัวยังไงเอ้ยเดี๋ยวเปิดเป้าก่อนยังไม่ได้เปิดเป้ากลางจอเลย จากไหนเลยครับ จานต้อมวิ่งไปไหนแล้ว ลงบังเกอร์ไปแล้วเหรอ
ยังพี่ยังมันมีกล่องทางขวาพี่ กล่องกล่อง search กล่องได้เลย
ปืน มา รู้ของดีว่ะ ผมไม่ปืนเดียวเลย
ผมอยู่ด้านบนนะ
โอเคโอเคเราวิ่งตามเลยทำบ้านนี้
ลูกธนู ลูกธนูโลหะพี่ลูกธนูโลหะ
ฮะ นะ อุปกรณ์ผู้ดอกอยู่ไหนกัน
อยู่ไหนวะพี่
อยู่เนี่ยมา
โอเคลูกธนูอยู่ตรงนี้นะ
ถึงพวกเข็มกัดให้ เข็มกัดให้เก็บไหนลูกหนึ่ง
นี่พี่ลูกธนูอยู่ตรงนี้ อยู่อยู่พื้นน่ะลูกธนู
อ่ะฮะแจ๋ว
ใช่
ทุกไป ไหนเราไปไหนแล้ว ตามไปไหนนั่น
ข้างล่างครับพี่ลงมาข้างล่างนะ
โอเคโอเค โอ้โหฟาร์มตรงนี้เป็นไงเป็นฟาร์ม วายนี่มันหยอดแผลได้ปะ ลงไปในบังเกอร์แล้วเหรอ
ยังพี่ยังอยู่ข้างหน้า
กำลังลงไป
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้ว
ผมมีผมได้ชุด สะเดาะนะเมื่อกี้ได้ชุดสะเดาะมาสี่อัน
โอเค
เอาไหม
เช็คนะพี่ระวัง ดูดูพื้นด้วยนะเผื่อมีระเบิด พี่ปิดประตูข้างหลังนะ
ได้ฮะ
โอเค ตรงนี้มันชอบมีคนมาวางระเบิด เข้ามาเลยพี่ เดี๋ยวผมจะวางระเบิดไว้เข้ามาเลย อย่ามาใกล้ประตูโอ้ยเชี่ยหลุด เฮ้ย เปลี่ยนเน็ตแป๊บ เน็ตโรงแรม
โน้ตบุ๊กเหมือนกันแล้วแหละ แต่ว่าไอตัวโน้ตบุ๊กมันเล่นแล้วชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงมันร้อนอ่ะขนาดเปลี่ยนซิลิโคนร้อนแล้วมันยังร้อนดับเลย
<laughs>
หาวิธีแก้ไม่หาย
ใช่ครับ
รออยู่ ยังไม่ได้ไปฟาร์มรออยู่
แล้วก่อนก็ได้พี่ซอมบี้มันดุแค่นี้
ได้ครับ อ๋อสิบสามนัดบล็อกอ่ะสิบสามนัด
ใช่ใช่